สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี ที่เราจะมาถอนเงินกันนะครับ หลังจากที่เรา Copy แล้วมีกำไรนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน vantage นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ คำสั่งซื้อ เลือกเข้ามาที่ Anatomy SMC นะครับเลือกมาที่จัดการ เลือกมาที่หยุดการคัดลอกนะครับ ต้องหยุดคัดลอกก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถถอนได้นะครับ หยุดคัดลอกเสร็จปุ๊บ นะครับให้เรามาตรงนี้ที่เดิมเลยนะนะ มาตรงนี้ครับ ขวามือข้างล่างนะครับ รูปกระเป๋าเงิน กดถอนเงิน เลือกถอนเท่าไหร่ ผมเลือกถอน เก้าสิบหก ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าผมมีเศษอยู่ข้างหลังหน่อยหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็โอนเงินผ่านธนาคารไทยนะครับ กดฉันยอมรับ เดินหน้า ชื่อธนาคารอะไรนะครับ ของผมเป็นกรุงศรีอยุธยา สาขาผมบางบัวทอง บางบัวทอง เมืองบางบัวทอง บางมัว บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บุรี ชื่อนะครับ T H A N A W A T P H O เลขที่บัญชี เสร็จ กดไปเลย ยินดีด้วยนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการ นี่แล้วก็จะมี วิดดอมานะครับ ยืนยัน เรียบร้อย หลังจากนี้เสร็จนะครับ เมื่อเราทำการถอนไปแล้วนะครับ ให้เรากลับมา Copy เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ค้นพบนะครับ เข้ามาที่ชุมชนตรงนี้นะครับ มันตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้ มาที่ชุมชนนะครับ กด SMC SMC อันนี้คือเราถอนเงินแล้วนะ กดเข้าไป กดเข้าไป กดสำเนานะครับ อันนี้นะครับ กด อ นี่ครับ มันจะมา พันสองร้อย เห็นไหม เมื่อกี้ถอนไปแล้ว อันนี้นะครับ เลื่อนไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดขาดทุนนะครับ ให้มาสเตอร์เป็นคนแก้เอา กำไรไม่ต้องครับ เดี๋ยวมาสเตอร์แก้เอง แล้วก็ตรงนี้นะครับ ต้องติ๊กออกนะครับ คัดลอกการซื้อขายที่เปิดอยู่ เพราะว่าถ้าหากมาสเตอร์มีกำไรแล้ว แล้วเราไปเปิดนะครับ อาจทำให้ขาดทุนได้นะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนนี่คือส่งนะครับ ของ iPhone อ่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเงินใช้เวลานานไหมเข้า ที่เขาแจ้งมาก็หนึ่งชั่วโมงครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ